บทที่ 88 นิมิตเคยบอกให้รู้ สาฮิบของผมนอกจากจะสอนหนังสือภาษาอังกฤษให้กับพวกลูกผู้ลากมากดีในลาซา ก็ยังมีงานแปลของรัฐบาลนะฮะ เมมซาฮิบ แปลจดหมายที่ส่งมาจากทั่วโลกเลย ซาฮิบคิดว่าอีกไม่นาน เมมซาฮิบอาจได้รับจดหมายจากคุณพ่อของเมมซาฮิบ หญิงสาวรู้สึกไปทีเดียวเชียวว่า หน่วยตากำลังชุ่มชื้นรื้นขึ้นมาด้วยน้ำใสอุ่นจัด นี่ก็อีกเรื่องที่ต้องเฝ้ารอ จดหมายจากเมืองใดเมืองหนึ่งในตุรกีสถานของจีน จดหมายจากทะเลทรายโกบี ข่าวสารเหล่านี้เช่นกัน มีส่วนให้เอียริสเริ่มรวบรวมแผนที่ของเมืองจีนเท่าที่จะหาได้ในลาซา แผนที่จีนด้านที่ติดต่อกับธิเบต ทั้งตะวันออกและทิศเหนือ จังตังติดต่อกับตุรกีสถานของจีนโดยตรง ป้อมปราการโบราณด่านสุดท้ายของกำแพงโบราณของเมืองจีน ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานของศัตรู นับย้อนขึ้นไปถึงปีที่ 2114 ก่อนคริสตกาล ยาวเหยียดไปทางด้านทิศตะวันออก ข้ามภูเขา แม่น้ำ และทะเลทราย เป็นระยะทางถึง 1,400 ไมล์จนจรดทะเล พ่ออยู่ณเมืองใดในโกบี ในตุรกีสถานของจีน บัดนี้หญิงสาวแทบจะรอบรู้เส้นทาง เมืองเล็กใหญ่ของทะเลทรายโกบี อันกว้างใหญ่ไพศาล และเต็มไปด้วยความลี้ลับมหัศจรรย์ โดยเฉพาะเส้นทางจากเมืองอันสี ซึ่งตัดตรงจากเกียร์ยุควันของกำแพงเมืองจีนช่วงสุดท้ายทางด้านทิศตะวันตก เส้นทางสายที่ยังไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอันสี ตัดตรงไปยังทะเลทรายลอบส์และยาคานจนถึงเชิงเขาหิมาลัย แน่นอน พ่อคงจะเข้าเมืองจีนทางด้านนี้จากจังตังในธิเบต ขากลับมาลาซาก็คงจะต้องมาทางเดียวกันนี้ หรือจะพากันมาทางด้านทิศตะวันออกของธิเบต มณฑลเสฉวนที่เฉิงตูเป็นเมืองเอก อยู่ติดกับธิเบตเช่นกัน น่าจะเป็นเส้นทางสายเดียวจากเมืองจีนเข้าธิเบต แม้จะยังไม่มีถนนหนทางที่เป็นทางหลวงก็ตาม เอียริส เสียงเพรียกเหมือนจะแผ่วมากับสายลมอุ่นอ่อนของฤดูใบไม้ผลิ หญิงสาวสะดุ้งสุดตัว น้ำอุ่นๆยังเอิบอาบซาบซ่านขึ้นมาเรื่อยๆในหน่วยตาทั้งคู่ นานเพียงไร ที่หล่อนปล่อยใจให้ตกอยู่ในภวังค์จนหูแว่วได้ยินเสียงเรียกจากพ่อ ม้าเหยาะย่างไปไกลมากแล้ว เบื้องหน้าออกไป ภูเขาสูงทอดยาวเหยียดหิมะขาวๆยังปกคลุมยอดเขาสูงหากต่ำลงไปในหุบเบื้องล่างริมลำธารหญ้าเขียวระบัดฝูงแกะป่าเนื้อทรายและสุนัขจิ้งจอกบางตัวกลายผ่านฝูงสัตว์ป่าเหล่านี้ไปโดยไม่หวาดหวั่นขบวนม้าและคน จังยิมปาเคยบอกเล่า ไม่มีใครล่าสัตว์ตัดชีวิตที่นี่ด้วยต้องห้ามในพระศาสนาดอกป๊อปปี้สีเหลืองทองดังจีวรพระและสีน้ำเงินดารดาษริมฝั่งแม่น้ำ ป๊อปปี้สองสีนี้เท่านั้นที่มีในธิเบตโดยเฉพาะ อีกแห่งเดียวที่หาดูได้ก็คือสวนคิงส์ในอังกฤษ เมมซาฮิฟ นิมิตร้องเรียก หนุ่มน้อยรู้ใจหญิงสาวสวยรู้ว่าที่นี่แหละตรงนี้แหละหล่อนจะได้ภาพเขียนสวยๆกลับไปสะสมรวมกับภาพอื่นๆที่ภาคเพียรเขียนไว้เพื่อจะขนกลับไปแสดงในอินเดียในประเทศอังกฤษหรือออสเตรีย หญิงสาวเขียนรูปสวยๆมากมายนับตั้งแต่มาถึงลาซา ภาพพระราชวังโปตาลาที่มองจากของจริงและจำลองลงไว้นั้นดุจดังภาพเนรมิตที่ดูเหมือนจะลอยล่องแขวนอยู่กลางท้องฟ้า หากหนุ่มน้อยรู้สึกไปว่านั่นคือสัตว์ประหลาดสีขาวผุดผาดประหลาดล้ำด้วยสีทองอรามเรืองแกมขาวสะอ้านมีหน้าต่างนับพันดูแล้วละไม้เหมือนในตาพันคู่เกรี้ยวกราดทะมึงทึงมองลงมายังหุบเขาเบื้องล่างที่เมืองลาซาสยบอยู่แทบเท้าอย่างหวั่นเกรงในอำนาจราชศักดิ์ นอกจากภาพวังยังมีภาพวัดทชูลักคังและภาพชีวิตผู้คนบ้านเรือนแถวจัตุรัสและถนนศักดิ์สิทธิ์บากอภาพนักโทษสวมขือคาโซ่ตรวน ภาพขอทานมากมายหน้าวัดวาอารามแต่งกายรุ่งริ่งสกปรกภาพผู้คนที่บุญญจาริกมาจากแดนไกลกำลังคุกเข่าคลานสองมือสองเท้า ภาพสวยงามของผู้หญิงที่มีฐานันดรสูงส่งในเครื่องแต่งกายพื้นเมืองและเครื่องประดับผมอันแพรวพราวพรึบพรับด้วยอัญมณีและไข่มุก ภาพเหล่านี้จำนวนมากจากภาพรายเรียงที่ผ่านมาอยู่ร่วมกับภาพของรอมป้าและจามรีตัวโปรดตราชิ และภาพแม่น้ำพรหมบุตรช่วงที่มีสะพานเชือกแขวนลอยกลางอากาศเหนือสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก นิมิตยังรู้ด้วยว่า หญิงสาวกำลังเขียนหนังสืออีกเล่ม หล่อนไม่ได้ปล่อยให้วันเวลาแห่งการรอคอยผ่านไปเฉยๆอย่างไร้ประโยชน์เลยแม้แต่ภาพลามะและเทวรูปก็ยังมี พวกคนใช้กำลังตั้งกระโจมริมลำธารและชายหนุ่มคู่แข่งของนายเขากำลังชี้ชวนหล่อนให้ดูสายน้ำ แสงแดดอ่อนอุ่นส่องผ่านน้ำใสไหลแรงไปจนถึงก้นลำธารณที่นั้นทองคำบริสุทธิ์สะท้อนแสงแข่งกับแสงอาทิตย์ระยิบระยับ ผมทองคำแท้ที่วาววับจับตาจนหนุ่มน้อยรู้สึกไปว่าสายตาพร่างพรายไปชั่วขณะ ซาฮิบโอ้ยอยากให้ซาฮิบมาโดนอยู่ตรงนี้คลอเคียงกับนายหญิงที่เป็นหญิงสาวสวยคนนี้แทนไอ้เจ้าของบ้านหนุ่มคนนี้ซะจริงๆเลย หากว่าเขากลับไปเล่าให้นายฟังเล่าอย่างละเอียดละออไม่เว้นว่างสักนิดแล้วก็นายจะรู้สึกยังไง กระโจมหลังใหญ่ตั้งอยู่ริมน้ำท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวในฤดูใบไม้ผลิและดอกไม้ป่า ดอกไม้ภูเขาดารดาษหลากสี จังยิมปาจิบน้ำชาใส่เนยช้าๆคนครัวที่บ้านจัดของกินมาให้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะหญิงสาวสวยคนที่มาด้วยกัน คนใช้จัดเตรียมน้ำชาใส่น้ำตาลและนมให้หล่อนเป็นพิเศษ ไม่ไกลจากที่เขานั่งทอดอารมณ์รื่นชื่นใจสักเท่าไหร่ หญิงสาวสวยนั่งอยู่กับงานของหล่อนท่ามกลางแสงแดดอุ่นสบายฟากฟ้าสีใส ที่มีปุยเมฆทาบอยู่เป็นหย่อมๆดุจดังเกล็ดเงินยวงอ่อนฟู ไม่นานเลยธรรมชาติสวยงามเต็มไปด้วยสีสันของฤดูใบไม้ผลิก็ถูกจำลองอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมบนขาอย่างตรงหน้า เทือกเขาสูงที่ดูเป็นสีทองอาบแสงอาทิตย์มียอดขาวจากหิมะปลายฤดูนั้นตกค้างอยู่ ฟ้าเป็นสีฟ้าทุ่งหญ้าเป็นสีเขียวและดงดอกไม้ป่าหลากสีแพะแกะตัวจามรีเวียนวนรับแสงแดดอบอุ่น ชายหนุ่มหลับตาลงแล้วลืมขึ้นสุดแสนจะปลาบปลื้มชื่นใจ เขากระพริบตาทีพลางยันตัวลุกขึ้นจากพื้นกระโจมและหมอนใบเขื่องที่เอนอิง พร้อมกันหล่อนก็ลุกจากงาน เข้ามานั่งด้วยกันในกระโจมคนใช้รีบส่งน้ำชามาให้แล้วถอยกลับ ปล่อยให้ชายหนุ่มอยู่กับหญิงสาวสวยตามลำพัง หลับไปกี่ตื่นแล้วล่ะคะ จอร์จ ยิ้มจางๆ ปรากฏบนกลีบปากสีชมพูที่ดูนุ่มนวลบอบบางดังกลีบดอกไม้ ไม่ได้หลับเลยนะฮะ แต่กำลังฝัน หล่อนหัวเราะคิกทีเดียว ฝัน ฝันยังไงคะ ฝันทั้งๆลืมตาน่ะหรือคะ ฮะ จังยิมปาตอบ ฝันแบบนั้นแหละฮะ จะได้แน่ใจว่าไม่ต้องตกใจตื่นขึ้นมา แล้วใจหายรู้ว่าเป็นแค่ความฝันเท่านั้นเอง เราจะค้างคืนกันที่นี่หรือยังไงคะ เอียริสมองไปรอบตัว พยายามไม่สานต่อเรื่องความฝันของเขา ด้วยแสงตาของชายหนุ่มตรงหน้าวาบไว ส่งประกายระยับ บ่งบอกความในใจอย่างแรงกล้า คุณจะว่ายังไงไหมล่ะฮะ ถ้าเราจะค้างสักคืน ผมมีอาหารพร้อม แค่กองไฟสักสองกองก็พอ คนพูดขยับตัวนั่งตรงบนเบาะนุ่ม ท่าทีจริงจังไม่พูดเล่นเลย เมื่อกล่าวต่อไปอีกว่า คุณคงจะต้องรู้บ้างแล้วล่ะนะฮะว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณ ตั้งแต่แรกรู้จักคุณตอนนั้น ก็เฝ้าแต่นึกถึง ภาวนาขอให้ได้มีโอกาสพบกันอีก จะแบบไหนก็ได้ ผิวแก้มของเอียริสผะผ่าวขึ้นนิดหนึ่ง นิดเดียว อารมณ์วูบวาบหวั่นไหว เห็นให้เพจเป็นไปอย่างช่วยไม่ได้ ในตาสีน้ำเงินคู่สวยมีแววเขิน ด้วยคาดไม่ถึงว่าชายหนุ่มจะถือโอกาสนี้กล่าวความในใจอย่างอาถรรพ์ ผมคิดว่าคิดเสมอนะฮะ ว่าวันใดวันหนึ่งจะต้องกลับไปยุโรป กลับไปหาคุณ ไปพบคุณ ไปบอกให้คุณรู้ว่าผมคิดถึงคุณแค่ไหน แล้วอยู่ๆ คุณก็มาเหมือนฝัน คุณมาปรากฏตัวถึงที่นี่ มือของคนพูดที่ดูเกลี้ยงเกลาด้วยไม่เคยผ่านงานหนักหนาใดๆในชีวิต เอื้อมมาเกาะกุมมือเล็กบางของหญิงสาวไว้มั่น เท่าที่พูดมานี่ คุณคงรู้ว่าผมรักคุณ ปรารถนาให้คุณมาเป็นคู่ชีวิต เป็นนายผู้หญิงของบ้าน เป็นแม่ของลูกหลายๆคน เป็นเจ้าของทรัพย์สินเงินทอง บ้านช่องที่นี่และที่อื่น จอร์จ เอียริสไม่ได้ดึงมือตนเองออกจากอุ้งมืออุ่นจัดของเขา คำพูดเชิงเว้าวอนบอกความในใจอันล้ำลึกที่ผู้พูดมีต่อหล่อนอย่างบริสุทธิ์ใจ พาให้ใจทั้งดวงของหญิงสาวอ่อนล้า สุดแสนจะตื้นตันจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ผมอยากจะแต่งงานกับคุณ เสียงจางยิมปาทอดอ่อนโยน ขอให้คุณบอกผมมาเถอะ บอกมาว่าคุณปรารถนาสิ่งใดอย่างไร ขอให้บอก ผมจะจัดการให้เป็นไปตามที่คุณต้องการทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อย่างหนึ่งที่ผมรับประกันกับคุณได้ก็คือ ผมจะดูแลปกป้องคุณให้มีความสุขสบาย ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจเลยสักนิดเดียว แรงบีบจากมือของคนพูดกระชับมั่นอีกนิดจนหญิงสาวรู้สึก น้ำเสียงที่พูดจริงจังยิ่งขึ้นทุกที พี่น้องเพื่อนฝูงเจ้านายคนรู้จักผมรู้กันทั่วแล้วว่าผมปรารถนาสิ่งใดทุกคนยินดีกับผม ไม่มีใครสักคนเดียวคัดค้านทุกคนรักและนับถือคุณนะฮะ ลูกของเราจะสวยงามน่ารักไม่แพ้ลูกๆของฟ็อกซ์และก็เมียชาวธิเบตของเขาเลย แสงตาของเขาระยิบระยับยิ่งขึ้นปลาบปลื้มจนแทบจะสำลักความสุข คุณคงทราบแล้วนี่ฮะ เราชาวธิเบตรักเด็กเป็นชีวิตจิตใจ อีกอย่างคุณไม่ต้องหวั่นเลยว่าผมจะถือความนิยมของชาวเรา เรื่องการมีภรรยาหลายคนผมเติบโตในยุโรปรู้ดีว่าคนที่นั่นไม่นิยมเรื่องแบบนี้ขอให้คุณสบายใจได้เลยว่าผมจะรักษาสัญญาข้อนี้อย่างมั่นคง เอียริสค่อยๆดึงมือตนเองออกจากอุ้งมือเขาสุดแสนจะอ่อนใจเป็นที่สุด อารมณ์ยังวูบวาบหวั่นไหว ความใกล้ชิดในทางที่ดีที่เขาและหล่อนมีต่อกันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ที่หญิงสาวจะไหวหวั่นไปกับเขาถึงเพียงนี้ แน่นอนเอียริสบอกตัวเอง ชีวิตหล่อนจะสุขสบายไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยกับสิ่งที่เขามีอยู่เป็นอยู่แม้นหากว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในธิเบตจังยิมปาก็ยังมีเงินทุนสำรองในต่างแดนมีญาติพี่น้องมิตรสนิทจากประเทศใกล้บ้านรับรองโอบอุ้ม หากสิ่งเหล่านี้ก็หาได้มีความสำคัญเท่าความรู้สึกส่วนตัวส่วนล้ำลึกของหล่อนที่ผู้ใดหรืออะไรก็มิอาจแลกเปลี่ยนซื้อขายทดแทนได้ ความรักที่แท้จริงของใครสักคนที่หล่อนรัก ไม่ใช่ความรักที่ใครคนใดคนหนึ่งทุ่มเทให้หล่อนแต่เพียงฝ่ายเดียวอย่างคลั่งไคล้ไหลหลงที่ยังหอบเอาสมบัติเงินทองกระทั่งชีวิตมามอบให้ไว้อย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ยุติธรรมเลยหากว่าหล่อนจะไม่ได้ตอบแทนค่าแห่งความรักของใครคนนั้นอย่างเสมอเหมือนกัน น้ำอุ่นจัดเอิบอาบขึ้นมาฉับพลันทันใด ขณะนี้หล่อนได้รับความรักแท้จากคนที่ตนรักหรือยังเล่า ยังเลยยังไม่มีใครคนใดเลย แล้วจะทำยังไง ตัดสินใจยังไงกับเขาคนนี้ที่กำลังเว้าวอนออดอ้อนมอบความรักอันล้ำลึกอย่างบริสุทธิ์ใจให้พิจารณา นิมิตหลบฉากวูบ ใจเขาเต้นเร่าเต้นแรงเชียวแหละ ก็เห็นอยู่กับตาเมมซาฮิบเพิ่งจะดึงมือออกจากอุ้งมือของชายหนุ่มคู่แข่งของนาย ซาฮิบ นิมิตโผล่พรวดเข้าไปในห้องนายทันทีที่เห็นม้าตัวที่จำได้ว่าเมื่อเช้านี้นายขี่ไปทำงานที่สำคัญก็คือไฮนริชไม่ได้อยู่ที่นั่นพี่ชายของหญิงสาวที่เขาตามติดไปดูแลรับใช้ทุกแห่งหนกำลังสนทนากับแขกแปลกหน้าในห้องรับแขก แขกที่เป็นคนผิวขาวมีหนวดเคราสวยงามคนผิวขาวที่พวกคนใช้บอกให้รู้ว่าตามนายมาจากที่ทำงานเมื่อครู่นี้และเป็นคนผิวขาว1 ใน 3-4 คนที่มีในลาซาขณะนี้ แก เสียงนายกร้าวห้วนเชียวแหละ ยิ่งในตาด้วยแล้วนิมิตไม่อาจแลศพได้เลย เหมือนมีเปลวไฟแลบโชติช่วงอยู่ที่นั่น เฮ้ยซาฮิบนี่เขาจะเริ่มต้นรายงานนายยังไงอีท่าไหนดี เผื่อว่านายจะได้ไม่อับเฉาเศร้าซึมจนเกินไปนัก เห็นใจ เห็นใจนายจริงๆเลย เป็นใครก็ต้องหึงต้องหวงไปทั่วทุกขุมขนแบบนี้ ก็หญิงสาวสวยยอดดวงใจที่เฝ้าหมายปองปลาบปลื้มชื่นชมหายไปกับคู่แข่งตั้ง 2-3 วันแบบนี้น่ะ ภายนอกหน้าต่างห้องพัก ดวงตะวันกำลังจมลับลงไปทุกที เหลือไว้เพียงแสงสีเหลืองอ่อนจางทอลงมาจากฟากฟ้าใส หนุ่มน้อยแน่ใจ นายคงเห็นขบวนเดินทางที่เพิ่งกลับมาถึงจากหน้าต่างบานนี้เช่นกัน คงเห็นเจ้าของบ้านหนุ่มที่ขี่ม้าคลอเคลียงมากับหญิงสาวสวยอย่างสุขสำราญบานใจ เฮ้ยจะบอกนายยังไงดี หายหัวกระบาลไปเลยนะเว้ย เสียงนายเกรี้ยวกราดไม่เห็นหน้าเห็นตาแกเลยนะ ซาฮิบ นิมิตอ่อนใจ เชื่อแน่ คนที่นายอยากเห็นหน้าไม่ใช่เขา <laughs> แต่นายสอย่างไม่มีวันสละที่จะถอดหัวใจถอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ใครได้รู้ได้สัมผัส แบบนี้ประเดี๋ยวเถอะคนที่ห้าวหาญกว่าก็จะชิงเอายอดดวงใจไปครองซะหรอก เขาไม่แน่ใจเสียแล้วหลังจากเห็นกริยาท่าทีของเจ้าของบ้านหนุ่มและหญิงสาวสวยในช่วง 2-3 วันที่ออกไปด้วยกัน จบ บทที่ 88 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ